โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ คือผม ลืมบอกวิธี ทำฟีนิกซ์ตื่นนะฮะ มันไม่ได้แค่แบบซื้อดันเลย แล้วก็ไปลง แล้วก็ตื่นเลยอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวผม คือคลิปก่อนอันนี้ที่ผมรีวิวฟีนิกซ์ตื่น ผมกะว่าจะทำ สอนวิธีทำไปด้วยเลยนะฮะ แต่ว่าคือผมลืม ผมก็เลยต้องมาทำแยกนะฮะ อ่านะฮะ คือให้ทุกคนมาที่หมู่เกาะบิ๊กมัมนะ ผมขอเรียกหมู่เกาะบิ๊กมัมนะ เพราะว่า บอสที่นี่มันชื่อบิ๊กมัมนะ ในเกมเขาเรียกเค้กควีนนะฮะ แต่ว่าจริงๆมันชื่อบิ๊กมัมนะฮะ ผมก็แล้วมันมีหลายเกาะด้วยไงฮะ สามเกาะนะฮะ ผมก็เลยเรียกเป็นหมู่เกาะบิ๊กมัมแล้วกันนะครับ นี่มาที่เกาะใหม่นะฮะ เกาะใหม่ที่โลกสามนะครับ นะฮะ แล้วก็ตามหา เอ็น พี ซี นะ เอ็น พี ซี นะฮะ ทุกคนก็บินขึ้นไปข้างบนนะฮะ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนนะฮะ เงี้ย ขึ้นมานะฮะ ก็จะเจอตรงนี้นะฮะ ไอ้พวกบอทตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราขึ้นมานะ นะฮะ แล้วก็จะเจอไอ้บ้านไอ้สีชมพูตรงนี้นะฮะ ให้เราบินมานะฮะ ก็จะเจอกับตรงนี้นะฮะ เจอตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะเจอกับ คนคนหนึ่งนะฮะ กำลังนอนป่วยอยู่นะฮะ แล้วก็คุยกับเขาไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็พอคุยแล้วนะฮะ มันก็จะสามารถให้เราซื้อดันฟีนิกซ์ได้นะฮะ ซึ่งถ้าเราจะมากดกับไอ้ตัวเนี้ย เราต้องมี mastery ของผลฟีนิกซ์ สี่ร้อย mastery ก่อนนะฮะ ซึ่งผมไปเห็นคลิปวิดีโอของคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็น ห้าร้อย นะฮะ ห้าร้อย นะฮะ เหมือนผมเคยเห็นเขาเล่นกับแอดมินด้วยนะ ผมก็เคยเมื่อตอนนั้นผมเชื่อเลย แล้วผมก็ไปเห็น คลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะ ไม่ใช่คลิปที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะ อีกคลิปหนึ่งนะ คือมีคนบอกว่า mastery สี่ร้อย อ่ะ เขา กดคุยได้แล้วนะฮะ ผมก็เลยลองฟาร์มให้ถึงสี่ร้อยแล้วมาคุยนะ มันก็ได้นะฮะ อย่างนี้นะ คือประมาณนี้เลยนะครับ นะ นะ นะฮะ โอเค ทุกคนก็จะสามารถซื้อดันฟีนิกซ์ได้นะฮะ และอีกอย่างนะฮะ คือคุณสามารถซื้อไมโครชิปจากคนนี้ได้เลยนะฮะ สามารถซื้อจากตัวนี้ได้เลยนะฮะ ถ้าขี้เกียจ ถ้าสมมุติว่าคุณ save อยู่เกาะนี้แล้วแบบ ตายแล้วรู้สึกอยากลงดันฟีนิกซ์ก็ แล้วก็ขี้เกียจไปที่เกาะปราสาทกลางทะเลก็มาคุยกับตัวนี้ได้นะ มันก็จะ แลกชีวิตเรานะฮะ อ่านะ ซึ่งการที่จะซื้อนะฮะ ซื้อดันฟีนิกซ์ก็ต้องใช้ ใช้ fragment นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยนะฮะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะฮะ ก็คือใช้ผล หนึ่งหนึ่งพันเอ้ยไม่ใช่เอ่อหนึ่งล้านขึ้นนะ เพื่อที่จะมาแลกผล ไม่ใช่มาแลกผลฟีนิกซ์คือให้เอาผลหลักล้านขึ้นนะ มา มาแลกกับชิปดันฟีนิกซ์นะฮะ นะครับนี่นะฮะเป็นสองวิธีนะก็ฮะก็เป็นสองวิธีนะฮะที่จะซื้อดันฟีนิกซ์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ก็มาอัดใหม่อย่างนี้ก็ต้องตัดใหม่อีกแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะสำหรับรอบนี้สิไม่ใช่วันนี้ เพราะว่าเพราะว่าวันนี้ผมก็ก็ก็ถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วเออช่างมันเถอะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เย่ อาตมา